ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Survivor ส่วนตรงหน้านี่คือน้องจีนะครับ เนื่องจากจริงๆเราอัดไปแล้วละรอบหนึ่ง แต่ว่าเราเพิ่งมาดูว่าไฟล์มันเสียก็เลย ไม่ได้เห็นตอนไปจับน้องจีมานะ ก็เดี๋ยวจะเล่าย้อนความเนาะ คือเราออกมาจากที่อยู่เราเพื่อที่จะมาเก็บ sugar cane ทุกคนเห็น sugar cane ใช่ไหมมีอยู่ห้าชิ้น ไอ้ห้าต้นนั่นแหละ เรามาเพื่อเก็บ sugar cane แล้วเราก็มาเจอน้องจีนะฮะ เราก็เลยรับน้องจีมาเลี้ยง อ่า แล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้าน ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณพิกัดลบสองร้อยลบสามร้อยมั้ง แกน x เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ คือแล้วก็จริงๆมีหมาหลายตัวกว่านี้นะ แต่แบบกระดูกในกระเป๋าเรามันมีอยู่แค่หกชิ้น แล้วเราก็ลงทุนหกชิ้นนั้นไปกับน้องจีเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยมีหมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นหลังจากนี้น้องจีก็จะเป็นสมาชิกของเรา เย้ เอาไปนว่าน่าจะเดินกันอีกยาวๆอ่ะ งั้น เดี๋ยวกอคลิปแล้วกัน skip skip ไป เอาจริงๆเมื่อกี้เราเดินหลงทางอยู่ตั้งนาน วนไปนู่นมานี่วนนู่นมานี่หาทางกลับบ้านไม่เจอสิ ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว เป็นเด็กหลงทางไปแล้วให้ตายสิ โปรเจกต์วันนี้กะว่าจะทำฟาร์ม sugar cane เนาะ แต่ sugar cane มีแค่ห้าต้น ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะทำไง กับทำฟาร์มข้าว จริงๆอยากทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ด้วยนะ อยากได้ร้านค้า กะว่าจะทำร้านค้าเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยทำเป็นร้านค้าทิ้งไว้เนี่ย จริงๆจะอัดอยู่หรอก แต่มันไฟล์มันเสียช่วยไม่ได้เนาะ ก็ตามนั้นแหละ นะหมู่บ้าน เย้ ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที เดี๋ยวหาที่แปะ sugar cane ไว้ก่อน เดี๋ยวจะลงไปทำข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวทำไกลๆ อันนี้คือกองกองสุ่มๆรวมกันไว้ก่อน มีทุกอย่างเลยตรงเนี้ย มีทั้งอาหาร มีทั้งม้า คอกม้า คอกไก่ วัวก็มี แกะก็มี กองไว้แถวนี้แล้วใกล้มือดี แต่ อืม ต้นไม้ก็ปลูกไว้ ดูแบบว่ามันไม่ค่อยเป็นระเบียบอะนะ เดี๋ยวจะไปเคลียร์ออกทีหลังแล้วกัน อืม แล้วก็เนี่ย ของเต็มกระเป๋าเลย เยอะแยะไปหมด กะว่าจะทำไอ้นั่นด้วยนะ bone meal ใช่ใช่ bone meal จากนั้นก็ทำฟาร์ม sugar cane ตรงนี้แหละ เอาไปข้างล่างแปะไว้แถวเนี้ย เดี๋ยวค่อยย้าย เดี๋ยวค่อยย้ายที่หลังย้ายทำ sugar cane แยกก่อน แยกกับข้าวก่อนให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยย้ายลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เดินมาให้อาหารไก่ ไก่จะได้โตจะได้มีไก่เยอะๆ แล้วก็ต่อด้วยให้อาหารแกะกับวัว เพื่อเพิ่มประชากรเนื้อและขน และหลังจากนั้น เราก็ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิต เนี่ยเคลียร์ออกให้หมด ลกคอก แล้วก็ วัวก็ไม่เว้นนะ หลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็ไปนอน โอยาซึมิ ในเช้าวันถัดไปเราก็ออกมาล่าหนังสัตว์กับน้องจีนะฮะ เดี๋ยวจะไปทำโพเดียมกัน แทนอาชีพนั่นแหละ อืมมาล่าหนังก่อน อีเคจีจัดการที่เหลือด้วยนะ ฝากด้วยแหละ เก่งมากไอ้หนุ่ม อืม ตีทีเดียว ที่เหลือให้หมากัดเอา easy ดูมา ดูมาหันหน้ามาดู ผมเก่งไหม อืม เก่ง โอเคเลย เก่งมาก ไป ไปต่อ Hello Llama and bye bye เจ้าหมาตัวนี้มันแข็งแกร่งจริงๆ คิดถูกแล้วที่เอามาเลี้ยง แล้วก็มาขุดพัมกินต่อนะฮะ กระเป๋าเราเต็ม ทิ้งอะไรก่อนดี เก็บฟักทองไม่ได้เนี่ย ทิ้งของที่ไม่ใช้ แล้วขุดต่อ แล้วเราก็ลองเดินขึ้นไปสูงๆดู ไปข้างบนหมู่บ้านข้างล่างอะ แล้วเราก็เจอว่า เอ้า ตอนนี้มันมีหมู่บ้าน มันมีบ้าน เอ็น พี ซี อยู่ อีกสองหลังนี่ มีวิลเลจเจอร์อยู่สองตัว ทำไมมันมาอยู่ในซอกหลืบแบบนี้ เราก็เลยลงไปดูนะฮะ คือแบบลงมาแล้วอย่างเกลือ ดูพี่แกดิ โอ้โห แต่ละอย่าง กลับไปทำฟาร์ม sugar cane ของเราต่อดีกว่า ออกมาหาหนัง เพื่อที่จะไปทำสมุด แต่ดัน เกลือเกลือ อืม แย่จัง เราไปเห็นมาว่ามันมีอัปเดต อัปเดตเข้ามาว่ามันมีชุดเกราะน้องหมาด้วย เราก็เลยลองหาดูวิธีทำชุดเกราะน้องหมา หมาจะได้มีเกราะใส่ ไม่รู้ว่าความทนทานมันจะทนมากหรือเปล่านะ นี่ไงเกราะหมา Wolf Armor โอ้ใช้ไอตัวนั้นตัวใหม่มันชื่ออะไรนะ โอ้ รอไปก่อนนะลูก มาเช็คของที่ต้องใช้ทำโพเดียมดีกว่า ไปดูสิ รู้สึกว่าต้องใช้หนังสือทั้งหมดสามเล่มในการทำชั้นหนังสือหนึ่งอัน แล้วก็ต้องใช้ชั้นหนังสือหนึ่งอันในการทำโพเดียมสินะ โอเค แล้วก็หนังสือหนึ่งเล่มใช้หนังอย่างละชิ้น จัดไปกับกระดาษสามแผ่น กระดาษสามแผ่นก็เอา sugar cane มาแลก เอา sugar cane มาทำกระดาษ sugar cane หนึ่งต้นได้กระดาษสามแผ่น นั่นแหละ โอเค เพราะฉะนั้นต้องทำฟาร์ม sugar cane แล้วสินะ จะทำฟาร์ม sugar cane ต้องทำอะไรนะ composter ใช่ไหมถังหมักปุ๋ยก่อน เนี่ยได้มาแล้ว bone meal แล้วก็ใส่ให้ต้นนี้เสร็จแล้วก็จะย้ายลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะทำฟาร์ม sugar cane อย่างเป็นทางการนะฮะ แต่ก่อนอื่นมาทำโพเดียมกันดีกว่าของครบพอดี เอา sugar cane มาแลกกระดาษสามใบสามแผ่น แล้วก็ทำสมุด เย้ ครบสามเล่ม แล้วก็อะไรนะทำชั้นหนังสือ อืมทำชั้นหนังสือเสร็จแล้วก็ทำโพเดียม ในที่สุดเราก็ได้ lectern มาแล้ว สบายใจละ ทีนี้ก็ลงไปทำฟาร์ม sugar cane ข้างล่างได้แล้ว ว่าจะพาทุกคนไปดูฟาร์ม sugar cane ซะหน่อยแต่ดันมืดซะก่อนนะ ตอนนี้ซอมบี้บุกละ เรามาหลบในที่กำบังก่อน เดี๋ยวนอนหนึ่งงีบแล้วก็ออกไปข้างนอกกันในเช้าวันถัดไป นี่ก็เลิกกระโดดได้แล้ว จากนั้นเราก็ลืมตาดูโลกใหม่อีกครั้งหนึ่ง อุ๊ย ไม่ใช่ เราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ขุดบล็อก แล้วก็เดินออกไปข้างนอก แล้วเราก็เห็น skeleton มันโดนตีอยู่ มันโดนตีด้วยอะไรอ่ะ เราสงสัยแล้วก็เดินเดินไปดูนะ นั่นมันหมานี่นะใช่ไหมเห็นแวบๆเหมือน skeleton กำลังโดนหมาบวกอยู่ แล้วหมาก็ชนะ ตอนแรกเราก็สับสนนะ เราคิดว่านั่นคือจี เรากำลังงงอยู่ เราก็เลยวิ่งไปเก็บกระดูก แล้วก็กำลังจะเดินกลับ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่จีนี่นะ เพราะว่ามันเดินไปไหนมาไหนได้เลย ไม่หันมามองเราด้วย ดูดิ มันเดินหนีเฉยเลย อ้าว นี่มันไม่ใช่จี เพราะฉะนั้นกระดูกในมือมีอยู่สี่ สี่แท่ง จับเลย หวังว่าจะติดนะ เออ จากนั้นเราก็จะได้สมาชิกใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็ได้ให้ชื่อน้องว่าลาฟนะฮะ เพื่อต่อกับจีกลายเป็นจีราฟ พาม อาจจะติดตั้งชื่อนี้นะ เพราะว่ามันเป็นการตั้งชื่อที่สิ้นคิดมากเลย อืม ใช่แล้ว เลยเหตุการณ์ข้างหน้าก็จะมีเหตุการณ์แสนเศร้าเกิดขึ้นกับจีราฟนะฮะ จีและลาฟ อืม ก็ไม่ spoil นะ หวังว่าทุกคนจะไปดูกัน เย้ ป่ะ พร้อมไปดูฟาร์ม sugar cane กันหรือยัง ไปดูฟาร์ม sugar cane กันดีกว่า แล้วก็ไปรับจีด้วย ไปเลย ไปด้วยกัน จีราฟ นี่ไง เจ้าจีนั่งอยู่ในบ้าน ส่วนนี่คือลาฟ ตอนแรกเราก็เดินออกไปนะ แล้วเราก็คิดว่าจีเดินตามหลังอยู่ แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นี่นะ เรากดนั่งจีไว้ เราทิ้งจีไว้ในป้อม เอาละ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักร sugar cane น้อยๆของเรานะฮะ นี่คือฟาร์ม sugar cane ของเราที่เราทำทิ้งไว้ ดูสิมันกำลังโตเลย เดี๋ยวจะไปเก็บผลผลิตแล้วก็ปลูก sugar cane เพิ่มนะฮะ เออ ทำให้เต็มตรงนี้แหละ ตามที่มันมีช่องอยู่อะ หลังจากนั้นเราก็เดินดำมุดดำมุดอยู่กับการวางน้ำทั้งหลายนะฮะ ต้องใช้น้ำสองถังก่อนเพื่อทำน้ำ infinity จากนั้นก็ตักเทตักเทไปเรื่อยๆนะฮะ ในระหว่างนั้นก็มีทุบบล็อกเพื่อตกแต่งทางเดิน อุ๊ย ลูกหมาตกน้ำ แล้วก็เก็บ sugar cane แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ craft trapdoor มาเพื่อไว้วางปิดตรงช่องน้ำนะ เพื่อที่จะไม่เดินตกน้ำปอมแปมนะฮะ แล้วจากนั้นก็ craft ไม้ แล้วก็จัดกระเป๋าโลกๆของเราให้เป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็มืดละ นอนก่อนดีกว่า แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำฟาร์ม sugar cane ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ และหลังจากนั้นเราก็มาลงเหมืองนะ แต่เราดันคิดผิดเนี่ยสิ ที่เอาหมามาลงเหมืองด้วย เพราะว่า แนโนข้างหน้านี้จะทำให้เรา อาร์ ไอ พี หมาสองตัวนี้ตลอดกาล เราจะไม่มีจีราฟอีกต่อไป เราพยายามลงไปให้ถึง วาย สิบสอง นะ เพื่อที่จะตามหา ไดมอนด์ อยากได้เพชรมากเลย แต่ข้างล่างน่ะเป็นถ้ำเนี่ยสิ งานงอกเลยแหละ เราจะได้ก็ขุดอยู่ตั้งนาน ทำทาง ทำที่เก็บของ วางโต๊ะครับ แล้วก็ทำทางลงไปข้างล่างให้มันเรียบร้อยให้มันเดินขึ้นง่ายๆ เวลาหนีก็จะได้หนีง่ายๆขุดตกแต่งทางอยู่ตั้งนาน ขุดแล้วก็วาง ขุดแล้วก็วาง ทำบันได ทำนู่นทำนี่นะ เพื่อที่จะเวลาเดินขึ้นเดินลงจะได้สะดวกสบายหน่อย ขยายพื้นที่มันกว้างๆด้วย ของ แล้วก็เวลาของเต็มอ่ะ จะได้เดินขึ้นมาเก็บง่ายๆ ไม่ต้องติดหัวอะไรอย่างงี้แล้วเราขุดลงมาเรื่อยๆ แล้วเราก็มาเจอถ้ำใหญ่นะฮะ ว้าว ลึกมากเดี๋ยว ปักไฟให้สว่างสว่างก่อน แล้วเดี๋ยวต้องขึ้นไปทำเตรียมอุปกรณ์ไว้นะฮะ อุปกรณ์ตอนนี้แบบว่าอาการหนักมากเลย เลือดแบบว่าแดงแป๊ดแดงแป๊ดกัน ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ามันลุยตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะแย่เอาแล้วก็คับเตาเผามา เพื่อที่จะเผาเหล็กเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องฟาร์มเหล็กด้วย มีอยู่สองก้อนก็ใส่ไปสองก้อนก่อนนั่นแหละ เผาให้มันเรียบร้อย แล้วก็เก็บของใส่กล่องจัดกระเป๋าเสร็จแล้วก็เก็บเหล็ก เก็บเหล็กเสร็จแล้วก็คราฟของ แล้วก็เตรียมตัวลงไปข้างล่างกัน โอเค เอาเป็นว่าเตรียมตัวผจญภัยสู่โลกกว้างแล้วกัน ลงมาสำรวจขุดทางเดิน ทำทางให้มันกว้างๆ สามารถกระโดดเดินขึ้นลงได้ แล้วก็ปักไฟเยอะๆ มอนจะได้ไม่เกิด เสียวหลังมากเลย ได้สิ โอ้ยังมีลงไปข้างล่างอีกนะ เดี๋ยวไปสำรวจฝั่งนู้นก่อนให้เสร็จก่อน ปักทอดเยอะๆ ปักไปเลยทอดนะ เดี๋ยวค่อยไปขุดฐานเอาทีหลังก็ได้ ปักไปเถอะเสียงขุดบล็อกเนี้ย โอ้โห เสียงเพราะมากเลยนะ ดังแบบปักปักปัก ได้ใจมากเลย ชอบเหมือนกันนะ แต่เสียงเดียวคือมันขุดนาน มันต้องไป enchant pickaxe แหละ ไม่ก็ต้องเป็น diamond อะ ใช่ ซึ่งเรายังไม่มี diamond เศร้าใจ เนี่ยพอขุดลงไปข้างล่างแล้วก็แบบ อู้ redstone นี่นะ เดี๋ยวขุดกลับไปด้วย แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นการเริ่ม เริ่มต้นของความเศร้าเสียใจ ถึงพวกเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานนะฮะ คลิปเดียวเอง อืม part เดียวเอง แต่ก็ผูกพันนะเนาะ น้องหมานะ เปล่าเลย จริงๆแล้วไม่มีคนช่วยฟาร์มเฉยๆแหละ คนเล่นคนเดียวมันเหงานี่นะ ไม่มีคนคอยช่วยตีมอนน่ะ แบบว่าเดินไปไหนมาไหนเงี้ย ขี้เกียจตี เดี๋ยวของพังอะไรเงี้ย ให้หมาจัดการอะไรเงี้ย ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย เออ เศร้า ตรงนี้แหละที่เศร้าข้างล่างมอนก็เยอะนะ เยอะมากด้วยเราพยายามปักทอสให้ทั่วนะ เพราะว่าในนี้มันมืด เดี๋ยวมอนเกิด ไม่อยากให้มอนเกิด พอลงมารอบหน้า มันมีมอนแล้วมันแบบ มันไม่สบายใจอะ มันสำรวจไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ย เนี่ย ตอนนี้มอนยั่วมากเลย แบบมอนยั่วเยอะเต็มหมดแล้ว ประเด็นไม่ใช่แมงมุมนะ ประเด็นคือ skeleton ตัวนั้นเว้ย คือแบบหมาเราอะมันวิ่งไปกัดตั้นตัวนั้นเนี่ย เพราะ skeleton ตัวนั้นมาโจมตีเรา แล้วทีนี้ก็อย่างที่รู้กันนะเนาะ แอะแอะไปแล้ว เพ่นก่อนดีกว่าโกยแนบ แล้วตอนนั้นไม่รู้ว่าด้วยคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ ดันไปเอาหมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ลงมาบวกใหม่ แล้วก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเดิม เจอสเกเลตัน แล้วก็ลาก่อย คือแบบเซ็งเลยอะ ถึงขั้นแบบว่าไปขุดเหมืองต่อดีกว่า พอละ ไม่ไม่ลุยละถ้ำ เดี๋ยวไว้มาลุยรอบหน้า ทำใจก่อน หลังจากที่เราบอกว่าเราจะไปขุดเหมืองประชดชีวิตนะฮะ ผลประกอบการที่ได้กลับมาก็คือ เหล็กจำนวนเยอะแยะกับเหล็กที่เผาแล้ว สามสิบสี่ ก้อนนะ กับพวกลาพิส พวกแร่ พวกหินอะไรเงี้ย หินก็เอาไปทำบล็อกดีๆ เพื่อที่จะเตรียมทำบ้านให้ เอ็น พี ซี ใน อี พี หน้านะฮะ แต่ก่อน แต่ก่อนจะไปทำบ้านให้ เอ็น พี ซี น่าจะได้ไปหมวกเหมืองก่อนนะฮะเย้ เหล็ก สามสิบสี่ ก้อน เดี๋ยวจะไปขุดเพิ่ม เห็นเยอะเลย กับในนี้ก็รอเผาต่อไปแล้วกัน อืม หลังจากนั้นเราก็ไปถลุงเหล็กตามสถานที่ที่เราเห็นนะ แล้วเราก็ขุดถ้ำไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นคือเราไม่ได้มองข้างล่าง เราดันตก ตกเหมือง <laughs> ยังมืดเลยอ่ะ เว้ย เดี๋ยว โดนแมงมุมตีด้วย โคตรแย่เลยเมื่อกี้แบบว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องปักไฟเดี๋ยว เราเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเรามีโล่อยู่ในมือ เราก็เลยกดชิปย่อนะ คือแบบ คือแบบลนหมดเลยอะตอนนั้นอะ ลนมาก อยู่ดีๆก็ตก ตก ตกลงมาในเหมืองใหญ่ ตกมาได้ไงก็ไม่รู้ ตกใจแบบทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วเราก็ฆ่าแมงมุมไปหนึ่งตัว แล้วก็มีแมงมุมอีกตัวหนึ่งเดินมาหาเรา เราก็พยายามจะอุดนะ อุดช่องอะแบบว่ามันจะได้ขึ้นมาไม่ได้ แต่ก็ลืมไปว่าแมงมุมมันไต่บล็อกได้ ลก ลกมาก หลังจากนั้นพอเราเริ่มทำใจ เราก็เริ่มจัดของในกระเป๋านะ เพื่อที่แบบว่าเตรียมไว้ กันเหนียวไว้ จะได้กดง่ายๆ แล้วเราก็ ฮึบๆแล้วก็ ลงไปสำรวจเหมืองไปปักทอร์ชให้มันทั่วๆมันจะได้สว่าง คือแบบโอ้ หันซ้ายหันขวาไปตรงไหนก็เจอแต่เหล็กตรงนี้เหล็กเยอะมากเลยแบบโอ้เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลังแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาถลุงเอา แล้วเดินลงไปเรื่อยๆนะ คือแบบ มันใหญ่มากเลยอะคือมันยังมีลงไปข้างล่างได้อีกนะยังลงไปข้างล่างต่อได้อีก คือแบบโอ้แล้วเราก็ ที่เห็นเรา มองเพดานเนี่ยคือเราพยายามหานะว่าเราหล่นหล่นลงมาจากหลุมไหน ขอโทษนะเสียงเราสั่นเราแบบเราตกใจอะมันมันลก <laughs> มันลก แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ มองซ้ายมองขวาอู้มีแต่เหล็ก แล้วก็มีแมงมุมเดินมาให้เราตีตัวหนึ่ง แล้วก็ย่อสิ ตอนนี้พอลงมาข้างล่างเนี่ยเรากดโล่ตลอดเลยนะเราหลอนมากเลย แล้วแมงมุมตัวนั้นก็ตุย เอ้ แล้วเราทุกคนเห็น creeper ตรงนั้นไหม ที่มันกระโดดดอยๆอยู่นะมันติดน้ำนะนะตรงนั้นเป็นน้ำ เราก็แบบกลัวมันระเบิดอะเนาะเราก็คงไม่ลงวิ่งลงไปเอาดาบฟันมันหรอกแล้วก็ จำได้ว่าในกระเป๋าเรามีธนูอยู่ เราก็เลย เอาธนูอะ ออกมายิง creeper แทน ไอในระหว่างยิง creeper อะ หางตามันก็เหลือบไปเห็นแบบว่าอะไรมันเดินอยู่ซ้ายมือวะแบบมันคืออะไรวะ คือเรามองไม่เห็นนะมันมืด มองไม่เห็นเห็นแต่แบบมันเดินเห็นแต่เงาอะไรเดินสักอย่างคือแบบ อ๋อแล้วเราก็เห็นว่าเอ๊ะ มันหน้าตา มันไม่ใช่ซอมบี้นี่มันเหมือน skeleton ปะแต่ว่าก็ยังมองไม่ชัดอยู่ดีอะ คือแบบในจอเราอะกับในคลิปอะอาจจะมองไม่ชัดนะเพราะว่าในจอเราไม่ได้เปิดแสงแบบสว่างมาก เราเราเล่นแสงมืดอะ <laughs> เราเราไม่ได้เพิ่มแสงไว้คือแบบแล้วก็พยายามปักทอร์ช เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมันตัวอะไรวะ โอ้ lapis lapis ก็มี แร่เยอะมากเลยตรงเนี้ยก็ปักทอร์ชปักให้ทั่วพยายามปักให้มันสว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้จะได้มองเห็นมอน แล้วก็ไม่อยากให้มอนเกิดด้วย พยายามปักทุกตรงอะทุกตรงที่มันปักได้ ปักจนแบบลืมไปว่า ทอร์ชจะหมด ปักแบบปักไปเหอะปักไปก่อนอะไรเงี้ย ระหว่างปักทอร์ชก็มีธนูพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ฟิวแบบอุ้ยชิหายแล้ว skeleton แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แบบพุ่งวิ่งก่อนจ้ำอ้าวก่อนแบบ พยายามหาที่ก่อน หาที่พร้อมแบบว่าพร้อมบวกแล้ว skeleton ใส่เกราะทองมันก็เดินมาหาเว้ย <laughs> คือแบบ แล้วมันก็เดินไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็เดินตกน้ำต่อมต่อมลงไปแล้วก็ไหลลงไปอยู่ที่เดียวกันกับ ไอ้ creeper เมื่อกี้ แล้วก็พยายามสู้กับ skeleton อยู่ นานสองนาน แล้วคือแบบ skeleton มันก็ไหลตามน้ำลงไปอ่ะ <laughs> มันเด้งลงไปแล้วมันก็ไหลตามน้ำลงไปอยู่หลังน้ำตกแล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆ แล้วคือแบบเราก็ขี้เกียจตามลงไปแบบไปตีมันอ่ะ เราก็เลยแบบ คิดว่าเราหาทางกลับขึ้นบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลับไปเหมืองเก่าเตรียมของให้มันเรียบร้อยก่อน ก็เลยเดินกลับมาปักทอร์ชเพื่อที่ ต้องการความสว่างเนาะ เพื่อที่จะหาไอ้หลุมที่เราตกลงมาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ แล้วเราตกมาจากหลุมไหน เราก็พยายามเดินหา แล้วเราก็เจอเหล็ก เราก็เลยขอแบบว่าอะชแวบขุดเหล็กแป๊บนึงแล้วกันแบบ นิดหน่อยนะนิดหน่อยอะไรเงี้ย เออ เราขุดเหล็กเสร็จแล้วเราก็ไปหารูต่อนะฮะ แล้วก็ปักทอร์ชไปด้วยระหว่างทาง แล้วก็เดินมาเจอ diamond อยู่เม็ดนึง เม็ดนึงมั้ง เห็นมีอันเดียว แล้วตอนนั้นทอร์ชก็หมดแล้ว คืออยากไปสำรวจต่อนะ แต่แบบ ทอร์ชในมือไม่มีอ่ะ ก็เลย วางโต๊ะ craft ไปแถวนี้ก่อน ตั้งเป็นอนุสรณ์สถานไปก่อนว่า เออ ตรงเนี้ย มันมี diamond อยู่อันหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บ แล้วเราก็พยายามเงยหน้า แล้วเราก็เห็นแวบๆ เอ้ย ช่องนั้นเปล่าวะ แบบว่ามันมีไฟอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องต่อบล็อกขึ้นไปก่อน ทำไงก็ได้ให้กลับทางเดิมให้ได้ก่อน ช่องนั้นแน่เลยแบบมันเป็นรูอยู่รูเดียวแปลกๆแหม่งๆไง ต่อบล็อกก่อน ในระหว่างที่เราต่อบล็อกนะฮะ ก็มีแบบ ผู้ประสงค์ดี มันก็ไม่ใช่ผู้ประสงค์ดีนะ มันยิงเราตก <laughs> มันยิงเราตกอะ แบบอะไรวะ skeleton ตัวนี้เดี๋ยว นายอยากโดนเหรอ แบบ อืม ขอมาก็จัดให้อะไรเงี้ย ขัดขวางการกลับบ้านของเรา แย่มาก แล้วแบบไหนๆมันก็ยิงธนูมาแล้ว เราก็เลยง้างธนูสวนกลับไป ถึงจะโดนตีก็เถอะ แต่แบบพอเราเริ่มจับจังหวะได้นะ เราก็ยิงมันใหญ่เลย จนมันตายอะ เราก็เลยปล่อยไว้งั้นแหละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังเลเวลน่ะ เราขอกลับบ้านก่อน ต้องการขึ้นไปข้างบน กลับไปทางเหมืองเดิมก่อน ให้มันเรียบร้อย ตอนนี้มุ่งอย่างเดียว มุ่งขึ้นสู่ข้างบน ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงข้างบนนะ เราก็เลยแบบ เดี๋ยวทำ mark ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ทำไงได้หา mark ไว้ เพราะว่า torch เราก็ไม่มีเนาะ เราก็เลยวางบล็อกไว้หนึ่งบล็อก บอกว่าตรงนี้นะ เป็นไอเหมืองใหญ่ที่เราตกลงไปข้างล่าง แล้วก็เดินกลับ พอถึงข้างบนแล้วเราก็มาส่งเหล็กก่อน โอ้ได้เหล็กมาเยอะมากเลยนะวันเนี้ย ลงลงถ้ำแล้วก็ได้เด็กเหล็กเยอะมากมาก ดีมากเลย แล้วก็กินเนื้อรอ รอเหล็ก แล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนก่อน เพราะว่าทอสเราไม่มีถ่านเราก็หมด เราต้องการทอส จำได้ว่าเคยมีถ่านอยู่ในเตาเผาเหล็กข้างบนอยู่ ก็เลยเดินขึ้นมา เอาถ่าน ครับทอสนะฮะ แล้วก็ได้ทอสมาสี่สิบอัน แล้วก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ